ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ฝ่ายความมั่นคงแฉลับกลุ่มชาติพันธุ์เหิมหนักขยายอาณาเขตกว้างขวางยึดวัดไทยเป็นจุดปล่อยสัญญาณโทรศัพท์ มั่นคงแฉลับค่ะกลุ่มชาติพันธุ์เริ่มขยายดินแดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ย้ายฐานบุกพญาตองซูพบวัดไทยพิรุธส่งสัญญาณโทรศัพท์ข้ามฝั่ง ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามทางช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบของวันที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะคะไปติดตามกันเยอะๆนะคะสังคมในขณะนี้นะคะต่างก็ให้ความสนใจอย่างมากค่ะกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนโดยล่าสุดค่ะก็ได้มีการสั่งตรึงกำลังเข้มโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนอำเภอสังขละบุรีค่ะจากข้อมูลฝ่ายความมั่นคงระบุค่ะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขบวนการค้ามนุษย์กลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติจากเดิมมีฐานที่มั่นอยู่ชายแดนฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วล่าสุดขยายไปยังเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาตรงข้ามอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ การตรวจของพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเน้นไปที่ช่องทางธรรมชาติแล้วก็จุดผ่านแดนชั่วคราวที่ชาวบ้านข้ามไปมาหาสู่กันตามวิถีได้แก่ช่องทางบ่อญี่ปุ่นฝั่งตรงข้ามชายแดนไทยคือเขตปกครองตนเองกลุ่มชาติพันธุ์ชนชาติมอญช่องทางไร่อ้อยอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลขสามสองสามไม่ถึงยี่สิบเมตรช่องทางเกษตรหนึ่งช่องทางนี้มีสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวกั้นพรมแดนเอาไว้ก็คือกำแพงสังกะสีเจ้าหน้าที่ทหารให้ข้อมูลว่ายังไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรกั้นพรมแดนได้เนื่องจากไม่มีการปักหลักแบ่งเขตแดนถาวรอย่างชัดเจนนอกจากนี้พบเสาสัญญาณโทรศัพท์ตั้งอยู่ในวัดเจดีย์สามองค์ของประเทศไทยสองต้นค่ะที่เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าทำไมเครื่องกระจายสัญญาณโทรศัพท์จึงหันไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและจุดสุดท้ายค่ะก็คือจุดผ่านแดนชั่วคราวด่านเจดีย์สามองค์ค่ะซึ่งเวลานี้ทางการเมียนมาก็ได้ปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวทั้งสี่ช่องทางค่ะมีเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจลาดยากกองกำลังสุรนารีตำรวจตระเวนชายแดนกองกำลังอาสารักษาดินแดนเฝ้าพื้นที่รักษาอธิปไตยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีพรมแดนติดกับประเทศเมียนมาความยาวกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร มีช่องทางธรรมชาติ สี่สิบสาม ช่องทาง เฉพาะที่อำเภอสังขละบุรีมีถึง สิบสี่ ช่องทาง จึงจำเป็นต้องซีลชายแดนและก็ตรึงกำลังให้เข้มงวดมากขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้กลุ่มอาชญากรรมใช้ประเทศไทยเป็นช่องทางเข้าออกไปกระทำความผิดค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ